ลูกชิ้นปิ้ง อืมน้ำจิ้มอร่อย ใช่ไหม
อืม
ย่างร้อนๆ ลองลอง ใส่กากหมูดูดิ ดูดู
อืม มีกวางเรนเดียร์ด้วยผมทุกคนอยู่ด้านหลัง สองตัว ว้าว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ได้ผมทุกคน เป็นวันอาทิตย์วันหยุดของน้องวันที่เป็นวันหยุดที่ตรงกันของผมทุกคน เราไปหาอะไรกินกันก่อน
ไม่ต้องหาอะไรกินแล้วจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเปิดหรือเปล่า
นี่ก็เลยแบบ
ใช่ไหม
อ่า
โอ้โหแดดแรงแล้วก็ฝุ่นเยอะมาก ต้องเซฟ วันอยู่ เปิดอยู่เปิดอยู่ครับถึงแล้ว
กินก๋วยเตี๋ย
ว้าวว้าว
ว
จอดนู่นจอดนี่ก็ได้
ไม่ต้องหา มามา พ่ออยู่
เอาหยิบเองเหรอ
ผักที่เองได้
ไปดูลูกชิ้นไปมีลูกชิ้นปิ้งด้วย
อืม
อืม ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ
มา
เย็นชื่นใจ
อืม
คืน อืม ไม่เห็นหัว หัวหาย ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
อืม
อันนี้เป็นข้าวเที่ยงก็เป็นข้าวเช้า
อืม ฉันกินกาแฟกับขนมปังไปบ้าง ว่าจะไว้กินตอนหลัง
พี่สลัดปะผัก
อืม
อืมพี่อยากพาเธอทำ
อ๋อที่หมูนะ อืม
เอาเลย
อืม
ลูกชิ้นปิ้ง
อืม
อืมน้ำจิ้มอร่อย ใช่ไหม
อืม
ย่างร้อนๆเนื้อ
อืม เอา
อืม เนื้ออร่อย
อืม โอ้ย
เธอสั่งอะไรนะ เนื้อสด
อืม
อืมเธอเนื้อเปื่อยอันนี้ ฉันสั่งเนื้อสด
เนี่ยเนื้อเปื่อยน่าเนื้อสด
เหรอ
อืม
ก่อน
อืมครับ เอาจิ้มน้ำดูก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อ
เธอเนื้อด้วยชอบ
อร่อยแล้วนะ
อืม
ถ้าอยากกินเผ็ดเพิ่มเผ็ดฉันว่าเผ็ดดอก
ใช่
แคบหมู เฮ้ยกากหมูเจียวนี่หว่า
อืม อืม
อันนี้กินเส้นตามเธอ
อืมบะหมี่
บะหมี่เหลือง อร่อยไม่ต้องปรุง
คือว่าวันนี้ผมไม่กินเผ็ดนะจะลดเผ็ด
อืมดีแล้ว คือใส่กากหมูยัง ลองลอง ใส่กากหมูดูดิ ใส่ด้วย หมูเจียวเหรอ
อืม
อร่อย โอ้โหดู
อืม
หมู
อืม
พริกติดปาก
อืม
ข้างปาก
อืม
พริกติด
อืม
น้ำจิ้มอร่อย หืม
ลูกกินยาก
ชิ้นปิ่ง
อืม
ฟิน หมด ดูก๋วยเตี๋ยวกันก่อน นี่ เรามาคาเฟ่นะคะ แดดแรงมาก เวอร์ นั่งข้างนอกหรือข้างใน
นั่งข้างนอก
ก็ไปสั่งน้ำก่อนนะ
ทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วผมทน เว้ยอีน้องพามากินกาแฟเที่ยวคาเฟ่ครับผมทุกคน
ทอดไปก่อน บรรยากาศดีมาก
อืม ทุกคนครับผมไม่เคยมากินอะไรแบบนี้เลยผมทุกคนนี่ ครั้งแรกครับผมทุกคน
เออถ่ายข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวค่อยออกไป
อืม ครั้งแรกครับผมทุกคนนี่น้องพามา <laughs> พี่น้องบอกว่าพี่น้องอยากมามาแบบนี้มากๆผมพี่น้องอยากมา ถ่ายรูปครับผมทุกคนนี่ อ๋อ
ดูเค้กของฉัน
เราต้องเข้าใจแฟนเนาะเราก็ต้องตามใจแฟนซะหน่อยครับพาเขามา
ดูเค้กของฉัน ว้าวน่ากินที่สุด ของเธออะไร เธออะไร
แฟนแฟนเราอยากกินเราก็ต้องตามใจเขาหน่อยนะครับทุกคน
อะไร อะไรอย่า
มีความสุข
ชาเขียวของฉันอืม เอามือมา เธอมันต้องอร่อย
เนาะ ก็ต้องดูดิต้องมีจับมือถ่ายด้วย ทุกคนคือว่าตอนนี้เราอยู่ด้านนอกเลยผมทุน นี่ผมให้ทุกคนดูบรรยากาศด้านนอกครับผมทุกคนนี่ มีที่นั่งถ่ายรูปสวยๆด้วยครับผม นี่ บรรยากาศคาเฟ่ ว้าว ทุกคนครับผม มีกวางเรนเดียร์ด้วยผมทุกคนอยู่ด้านหลัง สองตัว ว้าว อืม คน แดดเริ่มออกแล้วผมต้น ต้นครับ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามผมก็ด้วยผมทนช่วยเป็นกำลังใจก็ด้วยผมทนขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากครับผมทน วันนี้พาน้องมาคาเฟ่ครับผมทน พี่น้องตามใจน้องครับผมทน บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ